สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง YouTube ตั้มอ่าช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น
ถวายเลย
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับขณะนี้นะครับ วางได้เลยนะครับข้างหลังวางได้เลยนะครับ ดอกไม้ให้คุณยายได้ไปไหว้พระเลยนะครับ ครับผม
ยกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะด้านหน้ายกน้ำขึ้นถวายเลยนะยกน้ำขึ้นเลยค่ะ
นมให้คุณยายไปดื่มเลยนะนมให้คุณยายไปดื่มเลยนะครับ
ยกน้ำรอหลวงปู่นะคะ
ดอกไม้ให้คุณยายไปไหว้พระเลยนะครับครับผม น้ำอยากได้แกะเป็นมงคลได้นะครับคุณป้าคุณยายแกะได้เลยครับ
ยกน้ำไปรอเลยนะคะ
แกะได้เลยนะครับ ดอกไม้คุณป้าไปไหว้พระเด้อ หลวงตารับให้แล้วหลวงตาให้ไปเป็นมงคลครับ
ยกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะยกน้ำเลย
ฮะ อ๋อไอ้นมบ่อนมให้ให้ให้ลูกให้หลานเลยคุณป้า
โอ้คนมารับจังเนี่ย
หลวงหลวงตารับอยู่แต่ว่าถ้าเจอเด็กหลวงตาท่านก็จะให้เด็กครับ อ่าให้เด็กเลยครับ ตรงไหนถ้าไม่มีเด็กก็จะเอาขึ้นรถนะครับไว้แจกข้างหน้า
สูงค่ะยกน้ำขึ้นสูง
ตรงไหนที่มีเด็กหลวงตาท่านก็จะให้นำนมนำน้ำลงมอบให้เด็กๆนะครับ
ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำยกยกน้ำนะคะ
คุณยายท่านดีใจมากนะครับคุณยายเอาไว้ดื่มเลยนะ หลวงตารับให้แล้วคุณยายไว้เป็นมงคลครับ ครับผม น้ำคุณยายอยากได้แก่น้ำได้นะครับ เสียงผมแห้งไปแล้วพี่น้อง
น้ำแก่ไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
<laughs> เอานะ นมให้เด็กได้เลยนะครับนมให้เด็กได้เลยครับผม
ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะยกน้ำไม่รอเลยยกน้ำเลยนะ
แข็งแรงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุสาธุครับ
เก่งแท้
พี่ให้คุณยายให้คุณยายได้ไปดื่มเลยนะนม แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยให้คุณยายไปไหว้พระนะครับ นมให้เด็กเลยนะพี่เด้อ วางได้เลยพี่วางได้เลยนะครับ มืออื่นนี่สิมีเสียงมาเนาะพี่น้องผมเนี่ย <laughs> เสียงเบิดเหรอ สาธุสาธุครับผม คนเยอะมากนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ หลวงตารับแล้ววางได้เลยครับด้านหลังวางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับผมวางได้เลยพี่ ข้างหลังวางได้เลยครับ วางได้เลยแก่เป็นน้ำมงคลได้นะครับวางได้เลยครับผม
แจกน้ำไม่เป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำเป็นแพ็คแจกได้เลยนะคะ ลงมา
วางได้เลยครับวางได้เลยด้านหลังวางได้เลยนะครับ นมให้ลูกให้หลานเลยเด้อคุณป้า วางได้เลยพี่วางได้เลยครับ นมเอาให้หลานเลยนะครับให้ลูกให้หลานเลยนะครับส่วนน้ำแก่เป็นมงคลได้ครับ เดี๋ยวมีข้างหลังมารับให้นะพี่นะ วางได้เลยพี่วางได้เลยนะครับ
ติดไหมคะติดไหมคะ
<laughs> คุณป้าท่านบอกว่าติดไหมครับนะครับติดแน่นอนนะครับ ถ่ายภาพหลวงตา
ยกน้ำไม่รอเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำขึ้นสูงเลยค่ะยกน้ำถวายนะคะ
พี่น้องท่านไหนถ่ายภาพท่านนะครับขออนุญาตท่านก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายนะครับ
ยกน้ำไปรอเลยนะยกน้ำไปรอเลยนะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลย
สาธุสาธุครับ นมให้ลูกๆหลานๆเลยนะครับคุณป้าครับ จุดนี้พี่น้องเราเยอะมากนะครับอ่ะให้ดูข้างหลังกันบ้างนะครับนี่บรรยากาศด้านหลัง ก็จะมีอาสากู้ภัยกู้ชีพนะครับที่ท่านได้ แจกน้ำแจกนมเด็กๆข้างหลังนะครับ กู้ภัยหน่วยนี้นะครับจะมีแต่สาวๆเลยนะครับมีแต่วัยรุ่นเลย กู้ภัยพุทธยานะครับ สมาคมนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ยดูตามเสื้อ
พวงมาลัยเก็บไปบูชาที่บ้านนะคะน้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำแกะเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยจ้า พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
น้ำนะครับเอาเป็นมงคลได้นะพี่นะแก่น้ำได้เลยนะครับ ยกน้ำพี่เจก
จะให้ทำยังไงให้เดินเบียดออกถูกต้องไหม ถูกเบียดออกเลยครับ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้รถในขบวนออกได้
สาธุครับผม
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลย
วางได้เลยพี่นะเดี๋ยวมีข้างหลังมารับนะครับ นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ผมได้ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมเนาะ พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับที่ท่านอยู่ต่างประเทศ นะครับแล้วก็ที่ท่านมาไม่ได้นะครับผมก็ได้ให้รับชมทางไลฟ์สดนะครับช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับอ่าไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่ง แล้วก็รับชมทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ นะครับให้พี่น้องรับชมทางบ้านนะครับเป็น บุญด้วยกันนะครับพี่น้องทั้งผู้ถ่ายและผู้รับชมนะครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลสักขวดสองขวดนะคะ
นมเอาให้หลานเลยนะคุณป้า อ่าดอกไม้ให้คุณยายไปไหว้พระนะครับ
สิริมงคลได้นะคะ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นถวายนะคะ ด้านหน้ายกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นถวายนะคะ ยกน้ำขึ้นถวายไว้รอเลย
นะครับ <laughs> เสียงจะไปแล้วนะครับเสียงอาสาข้างหลัง อ่าพรุ่งนี้รับรองว่าเสียงไม่มีแน่นอน
ร้องจนคอแหบคอแห้งหมดเลย กราบขออนุโมทนาดอกไม้เอาไปบูชาได้เลยครับดอกไม้
วางได้เลยนะพี่นะแกะเป็นน้ำมงคลได้นะครับแกะได้เลยครับ สาธุครับผม วางได้เลยพี่วางได้เลยนะครับ
น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ แกะไปเป็นสิริมงคลนะคะ น้ำแกะได้เลยค่ะ
อ่ะตอนนี้หลวงตาจะวนโค้งแล้วครับโค้งเข้าไปถนนเส้นหลักแล้วนะครับเนี่ย
สาธุหน่อยลูกกราบหน่อย
สาธุครับพี่แก่น้ำเป็นน้ำมงคลได้พี่เด้อ พี่นี่ พี่เอาเอานมให้คุณป้าด้วยเด้อคุณป้าอย่าเพิ่งไปเด้อ พี่พี่นี่แจกนมคุณป้าด้วยนี่คุณป้าท่านนี้นะครับเออ อ่ะอ่ะสาธุสาธุครับผม
น้ำเราแกะไว้เพื่อเป็นสิริมงคลหนึ่งขวดนะคะ ที่เหลือใส่ด้านหลังเลยค่ะ
มือสิมีเสียงบ่ละมือเนี่ย
มีค่ะ
ฮะ
ทุกคนทุกคน อาจารย์อาจารย์ดื่มน้ำอาจารย์ดื่มน้ำ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ